โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีเว็บไซต์อ่า มาแนะนำให้ทุกคนทำนะอ่าไอเว็บตัวนี้เนี่ยเป็นแบบว่าให้เราไปกดไลค์กดติดตามพวก Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ย TikTok หรือว่า ไลน์ มันจะมีให้เราเลือกนะ แล้วก็เว็บนี้นะ สายฟรีสามารถถอนได้นะ สามารถทำได้ถอนได้นะ แล้วก็ถอนขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่เอ่อห้าสิบ บาทนะทุกคน แล้วก็สมาชิกที่สมัครมา ครั้งแรกหรือว่าสมาชิกใหม่ที่มาทำเว็บเนี้ยนะจะได้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะ ในวันแรกจะได้ที่ ยี่สิบห้า บาทนะ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเรากดลิงก์สมัครมาเรียบร้อยแล้วก็จะมาอยู่หน้านี้นะ ให้เรากดมาที่เอ่อ วี ไอ พี ไอ้รูปมงกุฎนะ เนี่ย วี ไอ พี กดเข้ามาเลยนะ นี่หน้าของเรามันจะอยู่ที่ระดับปกตินะ เราจะทำงานตรงนี้ได้สาม สามครั้งต่อวันนะ แล้วก็ให้กดมาที่ระดับปัจจุบัน กดมาตรงปุ่มเนี้ยระดับปัจจุบัน นี่นะ มันก็จะเป็นอ่า งานให้เราทำนะ เราสามารถรับงานได้สามงานนะ งานละสามบาทนะ นี่นะจะมีทั้ง ไลน์ Facebook แล้วก็ YouTube แล้วก็ TikTok นะ ให้เรามาเลือกทำได้เลยนะ ว่าเราจะทำอันไหนนะ เราจะทำได้สามงานสามอะไรนะ แต่ว่าเราขอรับเป็นอ่า Facebook แล้วกันนะ ขอรับงานเป็น Facebook เดี๋ยวเรากดรับงานก่อน นี่ เรากดรับไปสามอันนะ นี่กดไปแล้วก็กดอันที่สองกดไป มันงานละสามบาทนะ เราก็กดรับงานตรงนี้ไปก่อน นะกดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็มากดทำงานของเราได้เลยนะ เดี๋ยวให้กดมาตรงนี้นะ นี่นี่สมมติว่าเราเข้าเข้าหน้าอ่า วี ไอ พี แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เออ เดี๋ยวจะเข้าให้ดู อันที่จริงมันให้เรากดเข้าว่างงานอีกครั้งหนึ่งนะ นี่สมมติว่าเข้าเข้าหน้าระบบปัจจุบันตรงนี้ก่อน นี่นะให้ทุกคนกดอ่ามาที่คำว่างานนะ นี่คำว่างาน นี่ แล้วงานที่เรากดรับเมื่อกี้มันจะมีอยู่ตรงนี้แหละ ตรงตรงคำว่างานตรงเนี้ย เห็นไหมสามงานตรงเนี้ย แล้วก็มากดทำได้เลยนะ นี่ อันดับแรกก็ให้เรามากด เปิดลิงก์ เปิดลิงก์ทำตรงนี้เลยสามอัน แล้วมากดทำได้เลยนะ แต่มันจะมีบอกอยู่นะว่าภารกิจอันไหนมันจะให้ทำอะไรอย่างเงี้ย อย่างอันแรกเนี่ยมันให้กดถูกใจนะ เออ แล้วก็กดเปิดลิงก์ไปกดถูกใจ แต่ว่าอันที่สามเนี่ยมันจะมีทั้งอ่า ให้กดติดตาม กดแชร์ ถูกใจ แสดงความคิดเห็นนะ ตรงนี้จะเป็นตรงบอกแล้วนะว่าว่าเราจะทำอะไรกับ ภารกิจที่เรารับมาตรงนั้น เมื่อเรารู้แล้วว่าภารกิจต้องทำยังไงแล้วก็ไปกดเปิดลิงก์แล้วก็ ทำอย่างนั้นได้เลย อย่างอันแรกนะให้กด เปิดลิงก์กดถูกใจแล้วก็แคปรูปส่งมาเลยนะ แคปรูปแล้วก็มาเพิ่มรูปตรงนี้นะ แล้วก็มากดส่งได้เลย เมื่อกดส่งอะไรเสร็จแล้วเนี่ยก็รอตรวจสอบนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราขอไปทำก่อน โอเค ตอนนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ อ่า เห็นไหม งานของเราอยู่ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ กำลังอยู่ระหว่างการตรวจสอบรอ รอเขาตรวจสอบอยู่ เมื่อตรวจสอบเสร็จมันก็จะไปอยู่ตรงหน้าเสร็จสิ้นนะ ตอนนี้ก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว เราขอตรวจสอบแล้วเรามาทำงานไอ้ตรงนี้กัน จะมีอีกงานหนึ่ง นี่นะ กดไปที่หน้าหลักนะ แล้วก็ให้กดมาที่คำว่ารางวัลนะ ไอ้รูปกล่องของขวัญน่ะ รางวัล กดเข้ามาเลยนะ นี่ ตรงเนี้ย กดเข้ามาเลย เราจะไปทำอีกนะ ให้มันเป็น ยี่สิบห้า บาทนะ เพราะว่าเราก็เพิ่งสมัครมาใหม่เหมือนกัน นี่ เมื่อเรากดเข้ามาตรงหน้านี้แล้วใช่ไหม ให้เรามาเช็คอินตรงนี้นะ เช็คอินตรงนี้เนี่ยเราสามารถมาเช็คอินได้ทุกวันเลยนะ นี่ เรามาเช็คอินตรงนี้ได้ทุกวันเลย เช็คอินปุ๊บเราก็จะได้หนึ่งบาททันทีตรงเนี้ย แต่ว่าถ้าเหรียญมันยังไม่ขึ้นก็ให้กด refresh หน้านะ refresh หน้าตรงเนี้ย นี่ refresh มันก่อน นี่เห็นไหมมัน ขึ้นมาละหนึ่งบาท หนึ่งบาทตรงเนี้ย เออ เราก็ได้มาละ แล้วก็มาทำภารกิจตรงนี้ทุกคนเลย ไอ้ภารกิจเนี้ย สำหรับสมาชิกใหม่ เห็นไหม ห้าบาท ห้าบาทเนี่ย สามอันห้าบาทเนี่ย เดี๋ยวไอ้ห้าสิบบาทจะมาอธิบายอีกครั้งนึงกันนะ ไอ้ห้าบาทตรงนี้เนี่ยให้เรามาทำก็ได้ เมื่อเราทำ ไอ้ภารกิจห้าบาทตรงนี้เสร็จเนี่ย เราจะได้มาทันทีเลยนะ เราจะได้มาทันทีเลย มันก็จะเป็นสิบหกบาทรวมกับข้างบน ส่วนไอ้สองอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการแนะนำเพื่อนแล้วก็การ เติม วี ไอ พี ครั้งแรกนะ ใครที่เติม วี ไอ พี ครั้งแรกหรือว่าแบบเติมเงินเข้าไปครั้งแรกก็ จะได้ห้าสิบบาทนะตรงนี้ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตรงการเชิญเพื่อนนะ เชิญเพื่อนห้าคนมาลงสมัครลงทะเบียนนะ แต่ว่าก่อนที่จะได้ห้าสิบบาทเนี่ย เพื่อนห้าคนที่เราเชิญต้อง ต้องอันนั้นก่อน เป็นไงล่ะ เอ่อ ต้องถอนเงินไปก่อน ถอนเงินแบบ ถอนเงินฟรีห้าสิบบาทไปก่อนนะ นี่นะ เราก็ได้ทำภารกิจไอ้สามอันไปเรียบร้อยแล้วนะ ทุกคนก็ดูตรงคำว่าเสร็จสิ้น เสร็จ เสร็จสมบูรณ์ได้ มันจะเป็นสีจางๆหรอก เมื่อทำเสร็จเราก็มากดเสร็จสิ้นให้มันเป็นสีจางๆนะ นี่นะ ตรงเงินตรงนี้เป็นยี่สิบสองบาทแล้ว แสดงว่างานสามบาทที่เราทำไปมันได้ อ่า อนุมัติแล้ว แต่ว่ามันจะเหลืออีกงานหนึ่งนี่ งานนี้ยังไม่ได้อนุมัติ ก็รอเขาอนุมัติก่อน แล้วมันก็จะเป็น ยี่สิบห้า บาทพอดีนะ แล้วเราก็มาทำอีกในวันพรุ่งนี้ได้ ให้มันเป็น ห้าสิบ บาท แล้วเราก็มาถอนได้เลยนะ นี่นะตรงนี้ก่อนที่เราจะถอนเราก็ต้องไป ผูก บัญชีธนาคารก่อนนะ แล้วก็มาตรงประวัติส่วนตัวหน้าส่วนตัว แล้วก็ไปผูกบัญชีธนาคารได้เลย แต่ว่าของเรายังไม่ผูกตอนนี้นะ เพราะว่า ให้มันครบ ให้มันครบ ห้าสิบ บาทก่อนแล้วกัน แล้วค่อยผูก นี่นะตรง วี ไอ พี สำหรับใครที่อยากจะเติมนะนี่ขั้นต่ำมันก็อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะ จะมี หนึ่งพัน สามพัน หกพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น นะ หรือใครอยากจะทำฟรีก่อนก็ได้นี่ มันก็ทำแต่ว่าทำฟรีก็ดีนะ ห้าสิบ บาท แล้วก็ทำไปเรื่อยๆก่อน ทำลองไปดูก่อนว่ามันจะทำต่อได้อีกไหม นี่นะลองกดมาที่กระเป๋าเงินของฉันนะ ตรงเนี้ย แล้วก็กดไปที่คำว่าถอนเงินนะ นี่ไหมบอกว่าคุณยังไม่ได้ผูกบัญชีธนาคาร มันก็จะเด้งมาให้เราผูกบัญชีธนาคารนะตรงเนี้ย แล้วก็กรอกชื่อของเราไปนะ แล้วมันก็จะมีพวกข้อมูลบัญชีธนาคารโผล่ขึ้นมานะ อย่างเลขบัญชีหรือว่าชื่อธนาคารอะไรเงี้ย ก็ลองมาทำดูได้นะ และสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้า